วันนี้เรามาคุยเรื่องของอาหารโรคไตกันต่อเนาะ ถามว่าน้ำแร่ดื่มทั้งวันได้ไหมดื่มได้ทั้งวันเลยถ้าดื่มน้ำแร่เป็นหลักได้ยิ่งดีน้ำแร่เนี่ยดื่มได้ทุกคนเนาะแต่ว่าก็จะมีนิดนึงสำหรับไตวายระยะสุดท้ายถามว่าดื่มได้ไหมดื่มได้แต่ว่าโดยมากแล้วไตวายระยะสุดท้ายเราต้องจำกัดน้ำอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยไตวายในระยะอื่นๆอย่าไปดูแลแบบไตวายระยะสุดท้ายไตจะพังเร็วขึ้นนะครับมีคำถามว่าคนเป็นมะเร็งทานได้ไหมดีมากถ้าคนเป็นมะเร็งจะทานนะนะครับเพราะว่าสภาวะที่ร่างกายมันเป็นกรดเนี่ยเป็นสภาวะที่มะเร็งชอบเนาะคือด้วยกระบวนการเผาผลาญอาหารของตัวมะเร็งโดยมากจะทำให้เกิดกรดมากขึ้นแล้วร่างกายมันก็จะเป็นกรดมากขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงคุณควรทานน้ำแร่ถามว่ายูริกสูงกินน้ำแร่คือยูริกสูงเนาะถ้าดื่มน้ำแร่จะช่วยขับกรดยูริกออกได้ดีขึ้นถามว่าน้ำแร่ที่มีโซเดียมต่ำมีไหมมีในไทยเนาะที่ตรวจตรวจกันเนี่ยอันที่โซเดียมต่ำๆน่าจะเป็นออร่านะครับแต่ถามหมอเนี่ยหมอมองว่าจริงแล้วทานได้แทบทุกอันแหละก็ไม่ต้องไปทานน้ำ อาร์ โอ ก็พอแล้วนะครับถามว่าน้ำแร่ทำให้เป็นนิ่วไหมไม่เนาะน้ำแร่จะช่วยละลายยูริกที่เป็นกรดแล้วก็ตัวตะกอนนิ่วต่างๆได้ดีขึ้นจะทานยี่ห้ออะไรก็ได้นะแค่ไม่ต้องไปกินน้ำ อาร์ โอ พอแล้ว อาร์ โอ คือน้ำอะไรน้ำเปล่าที่เราเห็นเห็นกันนะมันแบ่งเป็นสามอย่างละกันอันที่หนึ่งคือน้ำแร่อันที่สองคือเป็นน้ำเปล่าธรรมดาแล้วก็จะมีน้ำ อาร์ โอ เนี่ยแหละ อาร์ โอ เนี่ยมันจะผ่านกระบวนการที่เรียกว่า reverse osmosis มันจะกรองน้ำจนสะอาดมากๆจนแทบจะเป็นน้ำกลั่นในนั้นอ่ะไม่เหลืออะไรเลยในนั้นพอมันไม่เหลืออะไรเลยแล้วเนี่ยเวลาที่เขาเอาไปเทสแร่ธาตุเนี่ยมันทำให้น้ำเนี่ยมันมีความเป็นด่างพอเวลาเอาแร่ธาตุออกทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นว่าน้ำนะมันเลยมีความเป็นกรดหน่อยๆมันเลยไม่ดีต่อไตนะครับระยะสามทานนมอัลมอนด์ได้ไหมทานไม่ได้นะคนเป็นไตเนาะห้ามดื่มนมทุกชนิดนมธัญพืชก็ห้ามดื่มมีคนถามว่าเป็นไตดื่มกาแฟได้ไหมกาแฟไม่ใส่นมคือนมเป็นตัวที่ห้ามดื่มอยู่แล้วในในโรคไตเนาะไม่ว่านมชนิดอะไรนมวัวนมธัญพืชทุกชนิดนมถั่วทุกชนิดห้ามดื่มหมดเลยนะเพราะว่าฟอสเฟตมันเยอะแล้วตัวกาแฟดำเองเนี่ยดื่มได้ไหมจะต้องบอกว่ากาแฟเนี่ยทำให้ร่างกายเป็นกรดครับไม่ได้ซีเรียสขนาดห้ามดื่มเนาะแต่แนะนำว่าให้ใช้น้ำด่างหรือน้ำแร่ในการชงกาแฟก็จะกลบเรื่องของความเป็นกรดของกาแฟได้ถามว่าอาหารเสริมที่กินแล้วไม่มีผลต่อไตทำงานหนักถ้าเกิดเป็นอาหารเสริมทั่วๆไปในคนปกติทานกันได้อยู่แล้วนะแต่อันนี้คือหมอเน้นสำหรับคนเป็นโรคไตไปแล้วเนาะว่าสิ่งที่คุณต้องทานคือโซดามินพวกโปรไบโอติกพวกนี้ทานได้ปลอดภัยอยู่แล้วสำหรับคนเป็นโรคไตนะครับผมถามว่า apple cider แทนโซดามินได้ไหม apple cider ก็ทำให้ร่างกายเป็นด่างทานได้เช่นกันแต่ถามว่าแทนกันได้ไหมหมอมองว่าโซดามินดีกว่านะครับถามว่าไม่ได้เป็นโรคไตกินโซดามินได้ไหมกินได้เลยหมอยังกินทุกเช้าเลยถามว่าตรวจร่างกายประจำปีมีค่าตัวไหนไหมบอกความเป็นกรดด่างของร่างกายบ้างตรวจปัสสาวะธรรมดาเลยเวลาเราดูความเป็นกรดด่างของร่างกายเราไม่ได้ดูในเลือดนะเราดูในปัสสาวะ ค่าปัสสาวะออกมาเป็นกรดมากเนี่ยแสดงว่าร่างกายเราเป็นกรดแต่ถ้าตรวจและอาพอตรวจซ้ำไปเอ๊ะร่างกายเป็นด่างมากขึ้นแสดงว่าการทานอาหารของเราดีขึ้นทำให้ร่างกายเราเป็นด่างมากขึ้นโรคกรดไหลย้อนกับโรคกระเพาะกินอะไรแทนยาลดกรดได้บ้างคือถ้ามันเป็นเยอะแล้วมันจำเป็นต้องทานก็ต้องทานแต่สมมุติว่าถ้าเกิดไม่อยากทานเนี่ยพวกโซดามิ้นกับซิเตรตทานได้แต่ซิเตรตมันจะเทียบเท่าตัวโซดามิ้นสามโมเลกุลไงมันจะจับกรดได้ดีกว่าเวลาทานไปปั๊บมันก็จะไปจับกรดในกระเพาะได้ดีด้วยไตระยะสี่เลือดจางควรทำอย่างไรคนเป็นโรคไตนะถ้าลองสังเกตดูเนี่ยจะมีโลหิตจางเพราะว่าตัวไตเราเนี่ยมันจะมีการสร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่ออิริโทโปเอตินมันจะทำให้ไปสร้างเม็ดเลือดพอตัวอิริโทโปเอตินตัวนี้มันลดลงมันเลยไปสร้างเม็ดเลือดได้ไม่เหมือนเดิมโดยมากแล้วคนเป็นโรคไตถ้าเป็นโรคไตระยะท้ายๆแล้วเนี่ยก็มักจะได้รับการฉีดพวกอิริโทโปเอตินเนี่ยเนาะ สี่พัน ไอ ยู นะครับฉีดเข้าที่พุงจะไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดได้ปกติฉีดอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าค่าเลือดแย่ขนาดไหนนะครับยาลดไขมันไม่ทานได้ไหมเป็นหลอดเลือดสมองบอกว่ายาลดกรดไม่ทานแต่ว่าทานยาแอสไพรินจะบอกว่ายาแอสไพรินต้องทานนะถ้าเกิดคุณมีพวกโรคหลอดเลือดสมองไปแล้วโรคหลอดเลือดหัวใจไปแล้วเนี่ยต้องทานเพราะว่ามันพิสูจแล้วว่ามันป้องกันการเกิดซ้ำได้นะครับทีนี้ยาไขมันคือกลุ่มคนเหล่านี้เราต้องคุมเรื่องของคอเลสเตอรอลอยู่แล้วหมอมองว่าสามารถลดปริมาณการทานได้ที่หมอแนะนำคือหมอแนะนำให้ทานเป็นวันเว้นวันแต่ต้องตรวจติดตามค่าคอเลสเตอรอลนะว่าค่าไขมันมันยังดีอยู่ทำไมเป็นโรคไตหมอห้ามแคลเซียมส่วนตัวหมอเองหมอก็ไม่ชอบให้ทานแคลเซียมในการเป็นโรคไตเช่นกันโดยเฉพาะแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเป็นแคลเซียมในฟอร์มที่เป็นหินปูนบางทีเวลาทานแคลเซียมไปแล้วในคนเป็นโรคไตจะมีฟอสเฟตสูงเนาะไอตัวแคลเซียมคาร์บอเนตมันจะไปจับฟอสเฟตพอเวลาไปจับฟอสเฟตแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเป็นตะกอนที่ไปจับอยู่ในหลอดเลือดอะทำให้หลอดเลือดมันอุดตันตีบตันอะหมอก็จะไม่ค่อยชอบนะครับโปรไบโอติกทานตอนไหนดีทานก่อนนอนดีที่สุดโปรไบโอติกเนี่ยต้องทานตอนท้องว่างห้ามทานตอนมีอาหารเพราะว่าสารบางอย่างในอาหารโดยเฉพาะที่อยู่ในพวกนมในเนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้เนาะเวลากินพร้อมโปรไบโอติกอ่ะจะทำให้เกิดสาร ที เอ็ม เอ โอ แล้วมันเป็นพิษต่อหัวใจเพราะฉะนั้นโปรไบโอติกต้องกินตอนท้องว่างนะครับถามว่าเป็นโรคไตกินโยเกิร์ตได้ไหมกินโยเกิร์ตไม่ได้นะนมทุกชนิดรวมถึงโยเกิร์ตห้ามทานเพราะว่าในโยเกิร์ตก็คือฟอสเฟตสูงโยเกิร์ตเนี่ยมีฟอสเฟตเยอะกว่านมอีกนะครับถามว่าสารทดแทนความหวานใน sparkling water ทำให้อ้วนได้ไหมพวก sparkling water นะโดยมากแล้วจะทำจากน้ำที่มีแร่ธาตุเยอะมีความเป็นด่างเพราะว่าการทำให้มันซ่าจะทำได้ดีกว่าสารให้ความหวานทำให้อ้วนหรือเปล่าจริงๆแล้วสารให้ความหวานมันก็มีหลายกลุ่มแหละหลังๆมาเนี่ยเขาพบว่าสารให้ความหวานบางตัวมันสามารถไปกระตุ้นอินซูลินไม่ได้กระตุ้นอินซูลินในมื้อนั้นๆนะกระตุ้นอินซูลินในมื้อถัดไปได้หมายความว่าในมื้อถัดไปเนี่ยพอคุณเริ่มทานอาหารที่มีพลังงานแล้วเนี่ยอินซูลินมันหลั่งมากขึ้นอินซูลินเป็นฮอร์โมนที่เก็บไขมันไงมันก็ทำให้อ้วนได้ง่ายขึ้นแต่ว่าข้อมูลตรงนี้มันยังไม่ได้ฟันธงกันลงมานะถามว่า พวกสารให้ความหวานต่างๆทานได้ไหมทานได้แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ทานเยอะไม่อยากให้ติดหวานน่ะมีแนวโน้มว่าน่าจะสามารถกระตุ้นให้เราเหมือนหิวและกินเยอะในมื้อถัดๆไปได้นะครับถามว่าอายุเก้าสิบไตระยะต้องฟอกแล้วแต่ไม่อยากฟอกทานโซดามินได้ไหมตอนนี้ฉีดกระตุ้นเม็ดเลือดแล้วสัปดาห์ละครั้งคือถ้ามันระยะที่มันต้องฟอกแล้วก็คงต้องฟอกแหละไม่งั้นของเสียมันเอาออกไม่ได้โซดามินถามว่าจะช่วยได้ไหมจริงๆมันก็ไปช่วย balance กรดด่างของอาหารได้นะครับมันขึ้นอยู่ว่าเราทานอาหารดีขนาดไหนแหละหมออยากให้ทานโซดามินตั้งแต่ระยะแรกๆกันเพื่อป้องกันไตเสื่อมตั้งแต่ระยะแรกๆมาเป็นระยะสุดท้ายเนี่ยหมอว่าบางทีมันสายไปแล้วในการทำพวกนี้เนาะถามว่าโซดามินทานอย่างไรทานสี่เม็ดเช้าสี่เม็ดเย็นก่อนอาหารทานตอนท้องว่างๆต้องตอนท้องว่างๆนะอย่ามีอาหารนะครับผลเสียของโซดามินมีอะไรบ้างถ้าเกิดทานตอนแบบมีอาหารแล้วเนาะแล้วบางทีทานลงไปเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกท้องอืดๆอาหารไม่ค่อยย่อยหมอถึงบอกว่าไปทานตอนท้องว่างดีกว่าโซดามินใช้กับคนที่มีลมในกระเพาะได้ไหมหมอว่าไปใช้พวกซิเตรตดีกว่ามันจับกรดได้ดีกว่า อี จี เอฟ อาร์ สี่สิบหก ทานแมกนีเซียมสองร้อยมิลลิกรัมได้ไหมทานได้ทาน apple cider ได้ไหมทานได้ทานโซดามินด้วยจะยิ่งดีเป็นความดันไขมันทานโซดามินได้ไหมได้มีวิจัยหนึ่งที่บอกว่าโซดามินช่วยลดความดันด้วยมียาหรือวิตามินอะไรใช้แทนแอสไพรินได้ไหมวิตามินที่มี action คล้ายกันคือ Fish Oil ที่เน้น อี พี เอ นะมี อี พี เอ เยอะๆจะช่วยลดการแข็งตัวของเลือดได้ถ้าเกิดเคยเป็นหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองอะไรไปแล้วเนี่ยหมอก็แนะนำว่าการทานแอสไพรินก็ยังมีมีประโยชน์มากกว่านะครับทานน้ำตาล erythritol ได้ไหมเบาหวานเนาะทานได้แต่ก็ไม่ได้อยากให้ทานเยอะๆควรกินยาไขมันกลุ่มไหนดียาไขมันที่ดีที่สุดคือ statin แต่มีอยู่สองตัวเท่านั้นที่หมอแนะนำให้ทานนะครับคือ rosuvastatin กับ atorvastatin มีอยู่สองตัวเท่านั้นที่ป้องกันหัวใจขาดเลือดได้จริงถามว่ายา allopurinol ทานแล้วมีผลต่อไตไหมมีผลในการช่วยชะลอไตเสื่อมได้ allopurinol เป็นยาลดกรดยูริกที่ช่วยชะลอไตเสื่อมได้แต่ห้ามทานในปริมาณสูงเนาะเวลาแพ้ยามันแพ้รุนแรงมากห้ามทานเกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมถ้าจะทานเองเนาะแต่ว่าถ้าทานอยู่แล้วหมอมองว่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมไม่อยากให้ทานเกินนั้นคลิปก่อนเนี่ยผมบอกว่าน้ำ อาร์ โอ เป็นกรดเลยอยากทราบว่าน้ำด่างกับน้ำแร่ในท้องตลาดต่างกันไหมจะได้ซื้อให้คุณแม่ทานนะครับเป็นไตระยะสี่ใช้ได้ทั้งสองอันเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาลงความแตกต่างของน้ำพวกนี้ให้ละกันนะว่าต่างกันยังไงขอบคุณทุกคนมากๆที่มาติดตามกันวันนี้ก็บ๊ายบายครับ